สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวนะคะ ไก่ทอดหมูยอ ข้าวคลุกกะปินะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ไก่ทอดนะคะนี่หมูยอจ้ะค่ะ เราตัดมานี่ก็เป็นข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิมันก็จะมีนะคะ มีมะม่วงซอย มีน้ำนะคะ น้ำไว้โรยหัวหอม แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เม็ดแดงนะคะ แตงกวา ไข่ทอดนะคะ ไข่นะคะ เห็นไหมคะ ไข่นี่นะคะ อันนี้มากินกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเมนูนะคะ อร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด เห็นไหมคะ ไก่ทอด ก็มีนี่เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยคลุกไปนะคะ กลิ่นหอมเลยนะคะ มีหัวหอม มีมะม่วงซอยนะคะ นี่มากินกันได้เลยนะจ๊ะ ผ้าเช็ดนิดหน่อยนะคะ อืม อร่อย เมนูแนะนำชวนกินนะคะ ไก่ทอดหมูยอ ข้าวคลุกกะปินะคะ นี่นะคะคลุกไปเลยนะคะ มีน้ำจิ้มซอยนะ หัวหอมใหญ่ อืม หมูทอด กรอบค่ะ เนื้อ เป็นน่องนะคะ มีกุนเชียงด้วยนะคะ กุ้งแห้ง นี่ค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยค่ะ วันนี้เราถ่ายตอนกินนะคะ น่องไก่ น่องใหญ่มาก คลุกน้ำเข้าไปนะคะ มะม่วงซอย มันจะมีมะม่วงซอยนะคะ เขาโรยขิงอ่อนด้วยนะคะเนี่ย โรยขิงอ่อน กินอย่างเดียว กินแบบอร่อยไปเลยนะคะ นี่อร่อยจริงๆนะ เขาปรุง นี่ค่ะเนื้อยุ่ยไหมคะ อาหารเป็น กินแบบอร่อย กินกับไก่ทอด แล้วก็หมูยอทอด กินอร่อยมากินกันได้เลยนะคะอร่อยอร่อยไปเลยจ้า หัวหอมสมุนไพรทั้งนั้นเลย อร่อยถึงใจเลยค่ะ มันมีไข่ทอดมีทุกอย่างนะครบหมดเลยนะคะมีเต้าหู้ด้วย เต้าหู้นี่ก็ตอยไปทำเป็นน้ำนะคะ แค่นี้เราก็ได้วิตามินครบถ้วนแล้ว นะคะขาดผลไม้ เดี๋ยวต้องไปกินผลไม้ ไก่ทอดนุ่มๆ อร่อย อร่อยมากๆนะคะเนี่ยมันมะม่วงซอยพริกซอยนะ แล้วก็โรยนักก็ทำน้ำอร่อยด้วยนะหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมแดงแต่ว่าหัวใหญ่ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเป็น คลิปมันจะยาวนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสาธุค่ะ